ส่งงานครับ แจ๊ส GE MT ล้อ 15 นะครับ มีปลายท่อใบดึง คันนี้ จัด remap ครับ ก็ จูนกล่องหลัก ใช้งานน้ำมัน E20 นะครับ คันนี้เพื่อนแนะนำให้มาทำครับ ตอนแรก น้องเจ้าของเขาจะไป กล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับ เพื่อนแนะนำว่า remap จบกว่า นะครับ แล้วก็ให้มาทำที่ผมนะ อ่ะ น้องก็เพิ่งได้รถมาด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไงสำหรับ Jazz GE MT นะครับ เกียร์ธรรมดา นะครับล้อ 15อ่ะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF Wideband นะครับ ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ จูนสดจูนถนนจริงนะครับ ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะ เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับ Jazz GE เกียร์ธรรมดานะครับน้ำมัน E20 หัวฉีดเดิมนะฮะ สำหรับ Jazz GE หรือ City GM2 นะครับ ใช้น้ำมัน E20 ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหัวฉีดนะครับ หัวฉีดเดิมจูนก็จบแล้วครับ นะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูอัตราเร่งกันรอ ถนนโล่งแป๊บหนึ่งครับ เห็นน้องเจ้าของเขาแจ้งว่า ผมอยากได้เกียร์หนึ่งออกไวๆพี่คันเร่งออกไวๆอ๋อ คันเร่งก็จูนให้ได้ครับ แต่จูนแค่นั้นไม่ทำให้นะฮะ จูนทั้งทีต้องเอาให้เต็มนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันผมไม่ออกเต็มนะเกียร์ธรรมดานะ อ่ะ โอเคเปิดแอร์เหมือนเดิมนะครับ ไปอย่าดับโชว์นะอายเขา เป็นไง โอ้โหอย่างเฟี้ยวอะ เปิดรอบไปที่ 7,200 รอบนะครับเกียร์ธรรมดานะครับรถที่จูนกับผมแล้ว เกียร์ออโต้ผมก็เปิดรอบไปที่ 7,200 นะครับ แต่ว่าเกียร์ออโต้ต้องเล่นเกียร์เองนะยกเว้นเกียร์ CVT นะครับเปิดรอบไม่ได้นะ เป็นไงอ่ะมาดูต่อ ขึ้นอย่างไว คุณพี่ครับ แถไปแถมาอยู่นั่นแหละ อ่ะ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้แจ๊ส GE เกียร์ธรรมดานะครับ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างอัตราเร่งแตกต่างกันยังไงนะครับ อ่ะ สำหรับรถเดิมๆนะยังไม่จูนหรือว่ารถจูนแล้วนะครับก็ลองดูครับ ว่าแตกต่างจากรถท่านไหมนะครับก็สำหรับเราพีจูนนะครับจูนคันละ 3,500 บาทนะฮะ Honda NA ลิ้นไฟฟ้านะครับ 3,500 บาทนะครับไม่แบ่ง segment นะครับรถเล็กรถกลางรถใหญ่ราคาเดียวกันหมดนะฮะ แล้วก็สำหรับ Toyota สายเบนซินนะครับก็จูนคันละ 3,500 บาทเหมือนกันนะครับVios Yaris Altis Camry นะครับลองทักมาสอบถามกันก่อนนะครับ เพราะบางรุ่นผมก็ไม่มีไฟล์ผมก็ทำให้ไม่ได้นะครับ แล้วก็มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกลทักมาสอบถามกันก่อนนะฮะ ผมคิดค่าเดินทางไม่แพงนะ แล้วก็สำหรับเรานะครับพีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทยซอย 73 นะครับ ให้บริการ service maintenance Honda ทั่วไปนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์กรองอากาศจูนกล่อง หัวเทียนนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งคือที่ลำลูกกาคลอง7ครับ ที่นี่ ที่คลอง7นะครับรับเฉพาะ งานจูนเท่านั้นนะฮะ service maintenance ทั่วไปผมไม่ได้รับนะที่คลอง7ผมรับทำที่หน้าบ้านผมเองนะ ย้ำนะครับว่ารับทำที่หน้าบ้านผมเองนะฮะ แล้วก็ค้นหาเราได้ทั้ง3ช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned Remap Honda นะครับเจอทั้ง3ช่องทางเลย นะครับ แล้วก็ตอนนี้มีบริการเพิ่มนะครับรับติดตั้งเทอร์โบนะครับ สำหรับ Honda ปี 07 ถึงปี 12 นะครับ ก็หลักๆเลยก็จะเป็น Jazz GE City GM2 Civic FD เครื่อง 1.8 นะครับเครื่อง K ผมไม่รับนะ แล้วก็ Accord Gen 8 2.0 นะครับเครื่องที่เป็นเครื่อง R นะครับไม่ใช่เครื่อง K24 นะ อ่ะ คันละ รับติดตั้งเทอร์โบนะครับรุ่นที่กล่าวมาคือ 39,000 บาทนะครับ อันนี้ ได้เทอร์โบทั้งชุดนะครับชุดหน้าชุดระบบน้ำมันนะครับรวมจูนกล่องเดิมนะฮะ รวมจูนกล่องเดิมนะ ถ้าจะเอา dyno เอากราฟแรงม้านะครับบวกเพิ่ม 2,500 ครับ ถ้าจะเพิ่มท่อก็ค่อยคุยกันหน้างานกันอีกทีนะอันนี้ผมเซตในระบบที่เป็น ท่อเดิมทั้งชุดนะครับ ท่อเดิม 1.6 นะฮะ โอเค 1.6สำหรับพวกแจ๊สเนาะพวกรถเล็ก อ่ะโอเค ก็วันนี้ส่งงานครับสำหรับแจ๊ส GE MT นะครับ น้ำมัน E20 ขอบคุณครับ อ่ะนี่หน้าอู่ผมนะครับเสรีไทย 73 นะฮะ มีป้าย P-Tuned อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ